ไปกันนะเจ้าสองตัวนี่ ฮัลโหล ไปกันเด้อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยเนาะ พากันเฮ็ดอย่างเด้อสองคนนี่ ฮะ โอ้ยมานี่ก้อนเหรอวะ โอ้ยเนาะ มีส่วนอีก เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไอ้สาวให้กับข้าวกินกันอย่างนะ ขัวไข่ โอ้ เบิ่งไอ้ซักมาเฮ็ดกินก่อน ขยันขนาดนะ
โอ้ยแม่ไว้ เป็นเพื่อนนะมั้งมาดาม
ฮะ แช่ไว้เป็นเดือนแล้ว โอ้ แช่ไว้เป็นเดือนแล้วขออนุญาตขึ้นได้เด้อขึ้นได้อยู่บ่
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว
ขึ้นเลยนะ
ฮะ
ขึ้นเลย
เจ้าของบ้านอนุญาตได้จะขึ้นได้
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นโลดขึ้นมาโลด
ถ้างั้นบ่ขึ้นได้
ขออนุญาตให้ขึ้นรถ
โอ้ข่อยลืมถอดเกิบแม่ซัก
อย่ามันนะ
โอ้เป็นหยัง
โอ้ย
ใส่ขึ้นมาโลด
เออล่ะแต่ว่าเราก็สะอาดขึ้นหลายอยู่เด้
โอ้คือเก่าผมนะมาดาม
โอ้ยสะอาดขึ้นหลายกว่าแต่ก่อนอยู่นี่
คือเก่านี่นะ
ใส่กระมังหนูใส่ยังหรือว่าดึกทิม
กระมัง นี่เด้นี่
<laughs> เออโอเคเลย ล้างถ้วยชาม
ซุปนั่นก็ไว้หั่นน่ะบ่ทันได้ใส่ซุปนั้นใส่อยู่แต่ว่า
บ้า
จักสิใส่จังหลายเนาะไม่มีซุปนี่ก็ใส่ไปนี่ไปก่อน
อ๋อจะใส่ยังไร กินยังว่าเป๊ปซี่นี่ กินไหม กิน <laughs> เอา
กินก็กินมาดามให้เอาไปเป็ดกินน่ะ
เอา
ไอ้กินก็กินแล้วเนาะไอ้กินก็กินแล้วเนาะ
กินน้ำกันหนา แต่ว่าบ่มีน้ำแข็งได้อะมาม่านี่เอาไปต้มนี่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
กินดิบโลด
โอ้โห
กินมา ปอล้างถ้วยซ้ำ
โอ้ มื้ออื่นว่าสิจ้างคนเลยมาดาม
บื้นพระจะจ้างบื้นไปไปอุดรไอ้บอกว่าจ้างมันสุก
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
มือมายังมากกันเลยตัว
โอ้มันบ่แล้วดอก
มันบ่แล้วบะ
อืม โมแล้วมือเดียว
มันบ่แล้วดอกเพราะ
วัน
ดอก
ว่ามัน
วันศุกร์นี่จ้างอยู่บะ
ฮะ
วันศุกร์จ้างอยู่บะ
เบิ่งเบิ่งเขาก่อน เขาบ่สุกเขาสุกสุกหลอกตาเขาอันน่ะ
ไหว โอ้ โอ้บ่สุกหรอกตา
แล้วหัวหน้าจอกจะเด้
จอก
บ่าวสักล้างถ้วยซ้ำพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งอยู่
ให้หนูล้างซอยบ่
โอ้ย บ่าว
บ่
บ่เป็นหยัง
โสด
ต้องเนาะ
มาดามบ่เป็นหยังครับ
โอ้
จะไปจับบ่าวโสด
อันละจอก
เออเราก็โสดตลอดนั่นแหละ
โสดตลอด
คือสิโสดโสดตลอดไปนั่นแหละ
โสดตลอดกาล
เออนี่เด้นี่ก็บ่าวโสด <laughs> โอ
โสดคือกันเนาะ
โสดตลอด้
ยมีแต่คนโสดเอ้ยงานนี่
ไปซื้อหัวมาใหม่
มาเลาะ มาเลาะโสด
อ๋อ
มื้อเช้านี่
ด้วยนี่
บ่ เบิ่งเบิ่งไอ้ซักล้างถ้วยซ้ำ
เออไปซองเบิ้ง
ลองเบิ่งเอ้า หมวกกันน็อกก็บ่ถอด
ต้องถอดแล้ว
ใส่รถ
เมื่อกี้ว่าสิพานพวกเขาบอกว่าบ่ให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
เอา ไปหัวหน้า
เป็นหนา
ฮะ อ่ะ บริการน้ำอ่ะ
บ่บ่บ่มี
บริการนะเนาะ
บ่กิน
บ่มีกินแล้วครับ
ฮะ
บ่มีกินแล้วหมายถึงว่าบ่มีกินเอาเอาเป็ดกินก่อนเลยกินก่อนเลยเป็ด
โอ้กินก่อนได้ไงพูดเครื่องเป็ดกินได้นี่เลยเป็ดอ่ะ
อืมเออเอา เอา
แต่หนูบ่กินได้หนู
โอ้
เออเอา
ซื้อมาให้ซื้อๆอ่ะ
โอ้
เอากินก่อน
กินแล้วนะให้กินนะเนาะ
กินก่อนดิเออ
บ่เบื่อดอก
โอ้
บริการ
ย
ยังหัว
โอ้ย
อือหือ
แซ่บ
ยินรวด
มันจะแค้นมาดาม
แซ่บหลาย ฮะ
มันแค้น
แค้นคืออะไรอ่ะแค้นหนูบ่
บ่มันแค้นเนี่ยนี่นะ
อ๋อ
แค้นแค้นน้ำโคกเลยเนาะ
แค่หนูไป
นึกว่าแค้นหนูสันโธ
บ่แล้วคือแค้นเข่าแล้วกินแล้ว
อ๋อ
มัน มันกลืนบ่ลง
แต่แต่เฮือนไอ้ซักสะอาดสะอ้านขึ้นหลายอยู่เด้
อืม
ป้าน้ำเขียวนะตั้งแต่พูนน่ะสามเดือนที่แล้วบ่
ใส่
พูนน่ะน้ำเขียวพู
เพิ่งเอามาเมื่อวานนี่ดิที่มาดามมาให้นะแม่นครับ
ที่หนูเอาให้เห็นบ่ ยังยังบ่กินอยู่
กินอยู่กินน้อยนึง
หรือแบ่งกินบ่หรือบ่อยากกิน
แบ่งกิน
อ๋อ
แบ่งกิน
เป็ด
แบ่งกิน แบ่งกินเทละจอกวะน่ะ
อ๋อบ่ กินข้าวกับหยังคั่วไข่มื้อนี่
อื้อหือ มันกินกินหลายบ่ได้มันแข็งมาดาม
บ่ เฮ็ดจะได้บัดนี้ดึกทิม
บ่เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปกินเอง
อ๋อ
ล้างเกลือก่อน
ล้างเลยล้างเลย เป็นกำลังใจให้
มื้ออื่นว่าสิจ้าง นี่แหละเป็ดนี่แหละ
จักคนมื้ออื่นนี่
หกคน
หกคนพุ่นก็แล้วตัวสันอ้าย
หกคน
บ่แล้ว
หกคนจักจักแล้วผมยังบ่ฮู้เลยว่าแล้วหรือบ่แล้ว
คือว่าบ่แล้วคือ
บ่แล้วบ่แล้ว
เพราะว่าเขามัน
เหรอ
เสื้อคอยนี่นะบ่แล้ว
มัน มันมันสุกบ่พร้อมกัน
อ๋อ
โน่น่ะสุปีบ่แล้ว
แต่เป็นหน้าผู้อื่นได้แล้วอยู่มันบ่
แล้ว
แต่หน้าไอ้ซักบ่แล้ว
บ่แล้ว
สาเหตุคือ
มันบ่แล้ว
ว้ามันแล้ว
บ่มัน มันสุกบ่พร้อมกันมันสิได้มันสิได้อันปลาไว้ได้มันบ่สิบ่บ่เกี่ยวได้มาดามถ้า
อ๋อ บ่
มันสิบ่แล้ว
ถ้าเกี่ยวมันก็ทิ่มแล้วเนาะเขาเขามันบ่
มันสิบ่แล้วย้อนเจ้าของหน้าบ่ให้บ่ให้เกี่ยวมันบ่
เขาบ่สุกคัก
อ๋อ
สุกนี่นะ
คือว่าช่วงไหนที่ว่ามันมันไม่สุกนี่เว้นไว้ก่อน
บ่สุก
เว้นไว้ก่อนเอา
มันก็เลย
เออนั่นแหละ
ไว้ก่อน
มองได้สุกก็เอามองได้บ่สุกก็หยุดน่ะนะ
มันมัน มันก็เลยบ่แล้ว
บ่แล้ว
อ๋อ
บ่แล้วจังซั่น เอ้าปีนึงคือกันเห็นเป็นเป็นย้อนๆไว้มันเขียวอยู่ก็เอาไว้มาดามมันเขียว
เออ นั่นแหละมันบ่แล้วยังสั่นล่ะ
ก็เลยเอาไว้
โอ
เข้าใจบ่บัด้นี้
ถ้าล้างถ้วยซ้ำนี่คือสิแบบ ล้างให้มันหล่อนเต็มที่เลยเนาะ
โอ้มันบ่ได้สัตว์ไล่
โอ
กินมันเด้
้
สองน้ำเลยมาดามถ้าน้ำเดียวบ่ได้
ว่านี่บ่
เห็นครับ
หมดแล้วบ่สไลด์หนูให้น่ะ
ยังผมซื้อมาใหม่อีกแล้วเนี่ยผมเป็นซื้อมาใหม่รูดรูดมาใหม่อีกเป็นไปถุงอะนะ
ฮะ อ๋อรูดไม่ไม่หมายถึงที่มันที่มัน ทั้งใหญ่ๆนะเบิดแล้วเหรอวะ
อันนี้ดีๆยัง
บ่เบิดจริงๆ
อันนี้
คือใส่บ่เบิด เนาะ ใส่แค่ท่านละเบิดเลยก็ใส่อันใหม่ล่ะพุ่น เนี่ยที่ให้
บ่มันมันไปรูดมานะไปมันเห็นก็ก็เลยรูดมาไว้
อ๋อ
หลุดปะไว้ซื่อๆ
อ๋อ ส่วนตัวล้างนี่นะก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมอยู่ คือว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกบ่นี่ ที่หนูมาล้างให้แต่ก็ <laughs> ก็แต่จากหัววะ
ยังไง
ก็ได้หัวไอ้ซัก
ก็แบบนี้แหละ
แต่ว่าครัวสะอาดสะอ้านนะ
โอ้ยคือเก่ามาดำแบบนี้แหละ
ปรับปรุงขึ้นเยอะเลย เนาะเป็ดเนาะ
เออ
เอ
คือเก่าเลยมาดำ
อ บ่คือเก่าดอก
คนผู้เก่าคือเก่า
ว่าคนคือเก่าก็คือเก่าขนาดบ่คือเก่าดอก
คือเก่า
รอคือเก่าเจ้
บ่บ่บ่มีบ่มีสิเปลี่ยนแปลงไปได้คือเก่า
เอ้ย
แล้วคนผู้เก่า
แสดงว่าวันศุกร์นี่จ้างจะว่าวันศุกร์นี่คือถ้าถ้ามันไม่เสร็จชุดนี้ก็คือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ้ามันหลายถ้ามันยังหลายก็สิจ้างจักสองสามคนถ้าถ้ายังถ้ายังบ่หลายนะ
ว่า ไม่ไม่ถ้าวันศุกร์ถ้ายังเหลือหนูจะมาช่วยหนูจะมาช่วยครึ่งวัน ประมาณนั้นหนูจะก็มาซอยอยู่
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เกี่ยวอยู่แต่ว่าเกี่ยวบ่หลายมื้อนี้
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวเกี่ยวน้อยหนึง
เกี่ยวน้อยนึง
น้อยหนึง
อ๋อ
มื้อนี้เกี่ยวอยู่
เข้าใจเข้าใจ ได้เบิ้งได้เบิ้งอยู่บ่คลิปอ่ะ
ที่แรก เบิ่งเบิ่งอยู่
อ๋อ
ที่แรกว่าสิว่าสิเอาไว้วันศุกร์ขึ้นไปขึ้นมา โอ้ยมัน
โอ้ยโอ้ยว่าซั่น
โอ้ยโอ้ย
โตโตมันลงแล้วก็มีโตที่มันสุกก่อนนั่นน่ะ
อ๋อ มาเออ
ก็เลย เอาเกี่ยวซะ
โอ้ยหัว
ตกลงเกี่ยวบ่
เกี่ยวแล้วนะมืออื่น
ให้ ให้ต้นนั้นหันให้กกกกเสือกให้ที่ดำเข้ามาดามมันสุกเสมอเลยให้นะเสมอให้นะครับ
บ่
ไม่อุ้ย
เกี่ยวกับมาดามนะเสมออยู่
เออ
เสมออยู่ให้เดียวหัน
เออนอกนั้นกัน
ให้อื่นนั่นโอ้ย
ให้มองเขาดำมันเด้อค่ะ
ฮะ
ติดสระอันนี้บ่บ่เสมอบ่
มันกำลังสุกสุกคือกัน
จ้างหนูบ่หรือว่าให้เกี่ยวฟรี เย้ย
จ้างแล้วเนาะ
จ้าง มาดามบ่เอาดอกมาดาม
เออมามา โอเคโอเคเป็นยัง มาซอยคือเก่าล่ะ
ครับ
จ้างน้ำโคกก็ได้
จ้างน้ำโคกอันที่มาจ้างนี่ลูกจ้างเราได้เป็นลูกจ้างเขาหรือว่าอะไรเหรอ
จ้างแล้วเจ้ากับลูกจ้างเขา
คนไปซอย
เออ
เอ้าเราเป็นลูกจ้างสิลูกจ้างได้ซื้อกับเขาเลี้ยงบ่
เนาะ
โอ้
แซ่ไว้อีกก่อน
จับ ฮะเสียไปอีก
ใส่ให้สีมันออก
บ่แซ่นี่บ่ได้คิวเด้
ให้สี
อ๋อมันคิ้ว
มันคิว
มันออก
อ๋อ
มันมีสีด้วยนะ
มันบ่ น้ำยาอันบ่แม่นมันเขาเขาใส่
น้ำยากัดมอดน้ำยามอดนะ
กันมอดหั่นนะครับมาดาม
อ๋อ
คิวต้องแซ่ไว้ต้องแซ่คัก
น้ำยาขามอดนะนะ
น้ำยาคามอดก็มีอีก
ๆมีมีมี
นี่แหละเขาใส่
เออเนาะ
มี บ่ได้
บ่ใส่บ่ได้ได้หมอดเจาะมุนบ่ได้
เออ ติวมันได้นี่ติวมันนี่
เออเนาะ
อืม
พวก
เท่าใดยี่สิบห้าบาทซื้อร้านยาอ่อนน่ะ
โอ
พอ้ซื้อนะ
เศร้าหาบาทพอซื้อนะ
เจ้าหาบาทเนาะ
ยี่สิบห้าบาท
โอเคเนาะไอ้หนูขออนุญาตไปก่อนเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะมาเจอกันอยู่ทงนา
คือจะได้หลายเนาะเขาสีเมื่อกี้นี่
อ๋อสามสิบหกกระสอบเนาะเดี๋ยวนี้เขาว่านะ
มันเป็นร้อยแล้วบ่สามเสื้อสี
บ่จักคือกัน
ยันฮอดแล้ว
บ่
ใส่วะ
พลังพลัง
พลังพลัง
พลัง
ตายไปละพลังมุเจ้า
โอ้พลังพลัง
พลัง
ผลพลังโอ้สวยซักบ่ได้ดอกความรอผล
โอ้ย
หนาคมเนาะ หนา
หูดัง
คุ้มเลยเนาะ
ดำหนาแหลมเนาะ
นะหูดัง หูดังโคมอันนี้หูดัง้
โอ
หูดังโคม
เมียผัวน่ะบ่เพิ่นเนี่ย
บ่
หมู่เขา อีนะอีบอยนะมันลูกพยาบาลเลยนะ
โอ้
โอ้
เอาเสร็จแล้วบัดนี้
ได้เลยครับไม่ได้
ความเก็บไว้ใส่ พุ่นบ่
เอาเอาไว้สักคนผมเอาไว้จัง
โอ้เอาไว้ซะก่อนโอเค
มากัดฝรั่งซะเนาะเว้ย
จังสิเก็บทีหลัง
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะไอ้นะ
ครับครับผมครับ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โอ้โชคดีครับมาดาม
อาบน้ำสามทุ่มพุ่นละบ่
บ่อาบเลยแล้วคำ
โอ
สามถุงครั้บมาดาม
สามทุ่มพุ่น
ผู้เก่าคือเก่า
บ่คือเก่าซั่น เอ๊ะขันนี่เหมือนขันเราเลยวะไป โอเคไอ้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ครับครับสวัสดีครับมาดาม
อาบอาบน้ำดึกเลยก็บ่อาบ
บ่เด้เพิ่นนั่นจอด เกือบไว้พูดข่อยลืม
อาบไปยัง
อาบยังบ่ต้องอาบมื้ออื่นจะอาบทีเดียว
โอ้บ่ได้นะอยู่ผู้เดียวต้องสะอาดนะ
เออ ไปเรื่อยๆอยู่ดีไม่แห้ง
อาบน้ำ
ครับ
หักแพงคือเก่า
อ่างด้วย
บ่สะอาดบ่ได้แล้วผมเหม็นเน่าหมด
บ้า โอ้คนความสะอาด
ต้องสะอาดเลยครับมาดาม
ยามแรงนะคะที่บ้านอ้ายสัก ไปแล้วเด้อกลับบ้านแล้ว อยู่ดีไม่แห้ง มาสีเขานะคะ ก็เลย มาสีเขาซอยเขาก็เลยแวะมานะคะ ไปแล้วเด้ออยู่ดีไม่แห้ง คลิปนี้มาดามโมโพก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ